เครื่องหมายสี่เหลี่ยมสวนเทพนิยาย เครื่องหมายสี่เหลี่ยมฝนเปลี่ยนทุกอย่าง เครื่องหมายสี่เหลี่ยมสวนหลังฝน เครื่องหมายสี่เหลี่ยมธรรมชาติบำบัด เครื่องหมายสี่เหลี่ยมทำสวน เครื่องหมายสี่เหลี่ยม เครื่องหมายสี่เหลี่ยมสวนสวย เครื่องหมายสี่เหลี่ยมสดชื่น เครื่องหมายสี่เหลี่ยม เมื่อฝนเปลี่ยนสวนของฉันให้กลายเป็นเทพนิยาย ฝนเริ่มตกตอนตี 3เสียงกระทบหลังคาดังเหมือนกลองเก่า ฉันสะดุ้งตื่น อากาศชื้นหนักจนหายใจแน่นอก ลมเย็นเฉือนผิวแก้ม ฉันลุกจากเตียง พื้นห้องเย็นเหมือนหินในถ้ำ กลิ่นดินเปียกลอยเข้ามาในบ้าน มันแรง มันดิบ มันเหมือนมีบางอย่างผิดปกติ ฉันเปิดประตูหลังบ้าน เสียงเอี๊ยดลากยาวจนขนลุก ฝนยังไม่หยุด หยดใหญ่ หนัก และโหดราวกับฟ้ารั่ว แสงจากหลอดไฟสีส้มสั่นไหว แมลงกลางคืนบินชนเหมือนเม็ดเงาดำ ฉันก้าวลงสวน รองเท้าจมในโคลนทันที เสียงดูดแปะดังเหมือนสวนกำลังกินฉัน ฉันสาบฝนในใจ ดอกไม้ที่เคยหวานกลับลู่ต่ำเหมือนกำลังก้มกราบอะไรสักอย่าง ใบไม้สั่นแม้ลมไม่แรง น้ำไหลรวมกันเป็นเส้นเหมือนงูใส่เลื้อยใต้ฝ่าเท้า ฉันตกใจ แต่ยังก้าวต่อ ลำธารเล็กกลางสวนที่ไม่มีเมื่อวาน วันนี้มันมีชีวิต มันไหล มันกรีดเสียงเบาเหมือนการกระซิบของคนที่ฉันมองไม่เห็น หยดน้ำเกาะบนดอกกุหลาบเหมือนเพชรจริง มันสวย แต่มันสวยเกินไป สวยแบบที่ทำให้ใจไม่สงบ หมอกบางคลอเหนือพื้นหญ้า เหมือนควันจากหม้อต้มเวทมนต์ ฉันหนาว ทั้งที่เป็นประเทศร้อน เสียงฝนเปลี่ยนจังหวะ ช้า ลึก หนักทุกหยดราวกับกำลังนับถอยหลัง ฉันก้มมองที่พุ่มลีลาวดี น้ำหยดลงพื้นเป็นวงซ้ำที่เดิม ไม่กระเด็น ไม่ซึม เหมือนบางอย่างรออยู่ใต้ดิน เสียงไกลๆดังเปรี้ยจากกิ่งไม้หัก ตามด้วยความเงียบสนิทหนึ่งวินาที หัวใจฉันเต้นเสียงดังเกินเสียงฝน ฉันยื่นมือแตะหยดน้ำบนใบเฟิร์น มันเย็นจนปลายนิ้วชา ความงามของมันเริ่มบิดเบี้ยวเป็นความกลัว แสงหิ่งห้อยกระพริบเป็นจังหวะผิดธรรมชาติ เร็วเกินเหตุ เร่งเกินชีวิตของแม่ลงตัวเล็ก แล้วฝนหยุดทันที ไม่มีสัญญาณ ไม่มีเสียงซาลง มันหยุดเหมือนมีคนกดปิดท้องฟ้า ฉันเงยหน้าขึ้น เสียงกรีดร้องของตัวเองติดอยู่ในลำคอ จากมุมมืดข้างโรงเก็บของ เงาอะไรบางอย่างสูงกว่าฉัน มันนิ่ง มันมอง แอละมันมีรอยยิ้มที่ไม่ใช่ของมนุษย์ ฉันถอยหลังหนึ่งก้าวและได้ยินเสียงน้ำหยดลงดินอีกครั้ง ที่พุ่มเดิม ที่จุดเดิม ที่จังหวะเดิม เหมือนสวนไม่เคยปล่อยให้ค่ำคืนนี้จบ น้ำเริ่มไหลย้อนทิศทาง กลับขึ้นไปที่เดิมที่ควรไหลออกไป ดอกไม้ค่อยๆเงยขึ้นเองทีละใบ ช้า เรียงจังหวะเหมือนกำลังตื่นขึ้นจากหลับลึก ฉันตัวแข็ง สวนที่แสนงดงามกำลังเปลี่ยนหน้าใหม่ และฉันคือคนเดียวที่เห็นมันเกิดขึ้นทีละวินาที ความเงียบปกคลุมหนักกว่าฝน ลึกกว่ากลางคืน มืดกว่าความกลัว และสวนเริ่มเล่าเรื่องของมันให้ฉันฟังต่อเอง ผ่านเสียงที่ฉันไม่เคยรู้จัก ต้องการให้ฉันเขียนต่อความยาวเพิ่มไหม ฉันยืนนิ่งเหมือนถูกสะกด ลมหยุดพัดไปแล้ว แต่ต้นไม้ยังขยับเอง กิ่งไม้เสียดสีกันเบาๆเหมือนกำลังสนทนา เสียงใบไม้กระซิบชัดกว่าทุกครั้ง ฉันรู้สึกเหมือนเป็นผู้บุกรุกในสวนของตัวเอง ดินใต้เท้าเย็นและหนืดขึ้นทุกวินาที โคลนไม่ใช่แค่เปียก มันเหมือนกำลังกอบกุมข้อเท้าฉันไว้ ฉันพยายามขยับ แต่มันดูดฉันแรงขึ้น ฉันได้ยินเสียงหวิวในอากาศ เหมือนมีบางอย่างถอนหายใจ หมอกไหลขึ้นมาคลุมขาฉันเหมือนผ้าขาวเย็น แสงไฟหลังบ้านเริ่มกระพริบถี่ สว่าง มืด สว่าง มืด เหมือนบางอย่างกำลังหยั่งเชิง ฉันหันมองลำธารกลางสวน น้ำที่ควรนิ่งหลังฝนกลับวนเป็นเกลียว มันหมุน ช้า และลึกเหมือนตาน้ำในนิทานเก่า เสียงน้ำดังจ่อม เป็นจังหวะห่างเท่ากันเป๊ะหนึ่งครั้ง หยุด อีกครั้ง หยุด เหมือนจังหวะบางอย่างกำลังเรียกให้สวนตื่น ฉันพยายามกลืนน้ำลาย แต่คอแห้งผากเหมือนทรายในหน้าร้อน เสียงฝีเท้าเลื่อนบนโคลนทำให้สวนตอบสนองทันที ต้นหญ้าสั่นไหวพร้อมกันทั้งแถบเหมือนโดมิโน ดอกมะลิที่หลุดกลีบเพราะลมเมื่อก่อน วันนี้มันเรียงตัวลอยเหนือผิวดินเองเหมือนละอองหิมะสีขาว ฉันคิดว่ามันสวย แต่ความสวยนั้นเริ่มแผ่แรงกดทับหัวใจ ฉันได้ยินเสียงติ๊กเบาๆในหู เหมือนนาฬิกาที่ไม่มีตัวตน แล้วพื้นดินข้างแปลงผักปลีแตกเล็กน้อย ไม่มีเสียงฟ้าร้องนำมาก่อน ไม่มีแรงสั่นจากสิ่งรอบตัว มันแตกเองเงียบๆเหมือนกระดาษเก่า น้ำใต้ดินผุดซึมออกมาเป็นสายบางใส มันไม่ไหลออก มันเลื้อยขึ้นเป็นเส้นตั้ง เหมือนร่างอะไรบางอย่างกำลังก่อตัว ฉันถอยหลังอีกก้าว แต่เท้าฉันจมลึกกว่าเดิม สวนเหมือนเปลี่ยนจากฉากนิทาน เป็นฉากตำนานที่ไม่เคยถูกเล่าในกลางวัน ฉันมองไปที่โรงเก็บของไม้เก่า ประตูที่ฉันปิดสนิทมาตลอดสัปดาห์ วันนี้มันแง้มออกช้า ไม้ยมก มือที่มองไม่เห็นลากมัน ช้า ชัด และตั้งใจ เสียงไม้ครืด เหมือนเล็บขูดหน้ากระดาน แสงหิ่งห้อยที่เคยสุ่มวูบวาบอย่างอ่อนโยน ตอนนี้มันรวมแสงกันเป็นรูปวงกลมเหนือพุ่มไม้ใหญ่ มันไม่กระจาย มันรวม เหมือนโคมไฟนำทางในพิธีบางอย่าง ฉันหายใจแรงขึ้นโดยไม่รู้ตัว ไอเย็นลอยออกจากปากเหมือนฤดูหนาว ทั้งที่รอบตัวคือความร้อนอุ้มชื้นแบบเขตร้อน ทุกอย่างในสวนเริ่มดูมีเจตนา ต้นเฟิร์นที่เคยอ่อนช้อยโค้งตามแรงลม ตอนนี้มันตั้งตรงเหมือนผู้เฝ้ายาม ต้นตะไคร้ส่งกลิ่นฉุนคลุ้ง แรงจนฉันแสบโพรงจมูก เหมือนมันพยายามกลบกลิ่นอื่น กลิ่นที่ฉันสัมผัสได้แอร์วบเดียว กลิ่นเหล็กขึ้นสนิมปนเลือดจางๆ ฉันพยายามมองหาต้นทางของกลิ่นนั้น แต่มันไม่ให้ฉันจับทิศได้เลย เสียงเปรี้ยดังอีกครั้งจากพุ่มไม้ทางซ้าย ฉันหันไปมองทันที ไม่มีสัตว์ ไม่มีคน ไม่มีใคร แต่ใบไม้ร่วงลงมาหนึ่งใบ มันร่วงช้าเหมือนขนนก ค่อยๆหมุนตกลงที่ฝ่ามือฉัน ทั้งที่ฉันไม่ตั้งใจรับ มันเป็นใบมะม่วง ใบเดียวจากต้นที่ไม่เคยผลัดใบตอนฝนตกนี้มาก่อน เส้นใบมันดำสนิทเหมือนถูกกวาดใหม่ด้วยหมึก น้ำหยดจากใบมันซึมซ่านเข้าสู่ผิวหนังฉัน มันไม่เปียกแบบน้ำ มันหน่วงเหมือนความทรงจำ และฉันเห็นภาพวาบหนึ่งในหัว ภาพสวนในอดีต ภาพเจ้าของสวนก่อนฉัน ผู้หญิงคนหนึ่งในชุดขาว เท้าเปล่า ยืนตรงจุดเดียวกับที่ฉันยืน แต่พื้นรอบตัวเป็นรอยปริแตกรูปวงเวทมนต์ ฉันสะดุ้งทิ้งใบไม้ลงพื้น แต่มันไม่ตกถึงดิน มันลอยค้าง แล้วค่อยๆถูกโคลนดูดกลืนลงไปอย่างนุ่มนวล เหมือนสวนยอมรับเครื่องสังเวยของมันเอง ฉันเริ่มวิ่ง โคลนติดเท้าทำให้ก้าวช้ากว่าปกติ เสียงฝีเท้าดังแปดที เหมือนกลไกเก็บวิญญาณ ฉันหันกลับไปมองโดยไม่ตั้งใจ พุ่มไม้ใหญ่ตรงกลางสวนพองตัวขึ้น มันขยาย ลึก และสูงขึ้นเงียบๆ กิ่งไม้สานประสานกันด้วยตัวเองเหมือนมือร้อยเส้นด้าย มันก่อตัวเป็นซุ้มโค้งสูงใหญ่ เหมือนประตูสู่โลกที่ไม่ควรถูกเปิด แสงน้ำค้างบนกิ่งมันส่องประกายเป็นสีขาววอมฟ้า ไม่ใช่แสงสะท้อน แต่เหมือนแสงจากข้างใน ลำธารกลางสวนไหลแรงขึ้น แต่ไม่ส่งเสียงกึกก้อง มันไหลเงียบ เงียบแบบที่ทำให้กึกในหัวใจแทน ดอกกุหลาบที่ฝนทำให้ล้มไปเมื่อก่อน วันนี้มันตั้งขึ้นช้าๆ ลำต้นสั่นระริกเหมือนกำลังลุกขึ้นด้วยแรงสุดท้ายของชีวิต น้ำกุหลาบมันดูแดงเข้มกว่าปกติ เข้มแบบที่เหมือนเลือดแห้งใหม่ ฉันอยากกรีดร้อง แต่เสียงไม่ออก ฉันรู้สึกเหมือนสวนกำลังจ้องเก็บปฏิกิริยาฉันไว้ในความเงียบเดียว ซุ้มประตูที่กิ่งไม้สร้างขึ้นเริ่มเปิดแสงสว่างจากด้านใน มันไม่ลุกวาบ มันค่อยๆปริเหมือนผ้าม่านอีกโลก เสียงฮัมแผ่วดังออกมา ทุ้มต่ำ ละเมียด เหมือนเพลงกล่อมเด็กที่ถูกกลดคีย์ลงจนกลายเป็นคำเตือนแทนคำปลอบ ฉันจำได้ทันที เพลงนั้นฉันไม่เคยได้ยิน แต่ฉันเคยฝันถึงมัน ทุกครั้งที่ฝนตกตอนดึก แต่ฉันคิดว่านั้นเป็นแค่ความบังเอิญของความฝัน ตอนนี้ฉันรู้แล้ว สวนกำลังเป็นผู้เล่าเรื่องเอง กิ่งไม้รอบตัวฉันเริ่มสั่นไหวพร้อมกัน เหมือนเสียงจับฉลาก ใบไม้ร่วงลงมาช้าๆ รอบตัวฉันเหมือนหิมะพิธีกรรม ทุกใบร่วงลงเป็นวงกลมล้อมฉันอีกครั้ง ฉันพยายามหายใจเข้าลึก ลึกเกินไป ฉันได้ยินเสียงลมในปอดตัวเองดังกึกก้อง เหมือนอยู่ในพื้นที่ปิด ทั้งที่ฉันอยู่กลางสวน ฉันก้มมองขาตัวเอง หมอกเริ่มมีรูปทรง ไม่ฟุ้งแบบหมอกอีกต่อไป มันอยู่เป็นเส้นโค้งบางร่างคนจากหลายทิศ ยืนล้อม ไม่สัมผัสฉัน แต่ล้อมฉันด้วยการมีอยู่ ฉันใจสั่น สวนที่เคยเป็นมุมพักใจของฉัน ตอนนี้มันเหมือนตำนานที่เลือกผู้ฟังเองแล้ว ดอกไม้ทุกชนิดเริ่มเปิดกลีบพร้อมกัน ไม่ใช่บาน แต่เปิดพร้อมกันเหมือนตื่น กลีบมันสั่น ค่อยๆ ปล่อยหยดน้ำค้างลงดิน หยดทุกหยดดังจ่อมพร้อมกัน เป็นเสียงเดียว เหมือนระฆังพิธีกรรมของธรรมชาติ ฉันเงยหน้ามองต้นมะพร้าวเล็กที่ฉันปลูกเอง มันสูงขึ้น อีกนิด ไม่มากพอให้คนปกติเห็น แต่มากพอให้ฉันรู้สึกได้ มันค่อยๆยกใบขึ้นเหมือนกำลังกางโอบโดมเหนือหัวฉัน เหมือนมันกำลังตัดฉันออกจากท้องฟ้าโลกเดิม แล้วไฟทั้งสวนดับพร้อมกัน ไม่มีสว่างมืดสลับอีกต่อไป มันดับ เด็ดขาด เหมือนเครื่องเซฟชีวิตถูกตัดทิ้ง ฉันได้ยินเสียงหัวใจ เต้น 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 ก้องในหู จากประตูเทพนิยายนั้น ฉันเห็นร่างผู้หญิงชุดขาวในภาพเดิมอีกครั้ง แต่คราวนี้เธอก้าวออกมาหนึ่งก้าว ไม่ใช่ภาพในหัว แต่เป็นเงาในสวนจริงที่หมอกสร้าง ฉันรู้สึกเจ็บจี๊ดกลางหลัง ลมแผ่วพัดผ่านท้ายทอย ทั้งที่ฉันไม่เห็นทิศทางของลม สุดท้ายซุ้มประตูสวนเริ่มสลายตัวเองช้าๆ แสงค่อยๆ หุบ เสียงห้ามแผ่วหาย ทุกอย่างกลับเข้าสู่ความนิ่งเดิมของสวนหลังฝน แต่ฉันยังยืนที่เดิม ฟัง ใจเต้นเร็ว เหงื่อเย็นบนหลังทั้งที่อากาศชื้นร้อน และสวนยังไม่เคยบอกว่าคืนนี้จบไปแล้วเลย ตอนจบ จบแบบงดงามและนุ่มลึก ฉันปล่อยลมหายใจออกช้าๆ ฟ้ายามเช้าค่อยๆ สว่างขึ้นทีละนิด สีเทาหนักเริ่มจาง กลายเป็นฟ้าฟ้าอ่อนเจือทอง เสียงนกตัวแรกเริ่มร้องจากซอกหญ้า เสียงเล็ก เสียงเบา แต่จริง ฉันก็มองเท้าตัวเอง โคลนยังติดอยู่ แต่ไม่ดูดรั้งอีกแล้ว สวนเงียบ สงบ เหมือนคนที่พูดทุกอย่างไปแล้ว และตอนนี้แค่ยิ้มฟัง หมอกที่เคยเป็นเงาร่าง ตอนนี้ลอยแตกตัวเป็นละอองใส เหมือนฝันที่ถูกกลบด้วยแสงแดด ไม่เหลือคราบสะเทือนใจ ไม่เหลือคำถาม เหลือแค่ความประหลาดที่สวยงามแบบไม่ทำร้าย ฉันเอื้อมมือแตะใบเฟิร์นเดิมอีกครั้ง มันเย็นนิดหน่อย แต่ไม่บาดผิว ไม่บาดใจ หยดน้ำค้างกลิ้งลงปลายนิ้วฉัน ไหลลงดินอย่างที่มันควรไหล ดอกกุหลาบกลางตัวนิ่งเหมือนรูปวาด หิ่งห้อยไม่อยู่แล้ว แต่ฉันยังจำแสงมันได้ เป็นแสงที่สวยจนฉันเกือบกลัว และเป็นความกลัวที่สอนให้ฉันอ่อนโยนกับธรรมชาติมากกว่าเดิม ฉันหันมองมุมโรงเก็บของ ตรงที่เงาเคยยืน ตอนนี้เหลือเพียงแสงส่องทำมุมพอดี เหมือนสปอตไลท์ที่ธรรมชาติเปิดให้ฉันเป็นครั้งสุดท้าย ฉันยิ้มออกมาโดยไม่รู้ตัว ไม่ใช่รอยยิ้มของคนชนะความกลัว แต่เป็นรอยยิ้มของคนที่รอดจากตำนาน และได้รับเลือกให้เห็นปาฏิหาริย์ลำธารในสวนไหลต่อไป เล็กลงเรื่อยๆ จนกลืนเป็นความชื้นในดิน ทุกหยด ทุกกลีบ ทุกกิ่ง กลับนิ่งเหมือนรอฝนรอบหน้า รอให้สวนเล่าเรื่องอื่น ให้คนฟังคนอื่น ในคืนอื่น ที่ไม่ใช่ฉันอีกต่อไป ฉันก้าวออกจากสวน ช้า เบา ไม่รีบวิ่ง ฉันปิดประตูหลังบ้านอีกครั้ง เสียงเอี๊ยดดังเหมือนเดิม แต่ไม่ยาวนาน ไม่หลอน ไม่เรียกขนลุก ฉันรู้สึกถึงพื้นไม้ อุ่นขึ้นเพราะแสง ฉันหันหลังให้สวน แต่ฉันไม่รู้สึกกว่าถูกมองตามอีกแล้ว สวนไม่ใช่ของฉัน และฉันก็ไม่ใช่ของสวน เราสองคนแค่ได้พบกัน ในหน้าฝน ในคืนที่โลกเปิดม่านผิดเวลาให้เห็นนิทานที่มีชีวิตจริง ฝนเปลี่ยนสวนให้เหมือนเทพนิยาย แต่เช้าทำให้เทพนิยายกลับเป็นสวน สวย จริง และปลอดภัยสำหรับการเติบโตของชีวิตต่อไป ฉันสูดอากาศเข้าลึกอีกครั้ง กลิ่นดินยางหอมหลังฝน แต่ตอนนี้มันปลอบ ไม่เตือน ฉันเข้าใจแล้วว่าธรรมชาติไม่ได้ตั้งใจให้ฉันกลัว มันแค่อยากให้ฉันจำว่าความงามที่ลึกลับ ก็ต้องมีพื้นที่ให้มันหายไปอย่างเงียบงันเวลาเช้ามาถึง ฉันเดินกลับเข้าบ้าน หัวใจยังเต้นอยู่ แต่เต้นแบบปกติ เต้นเพราะฉันยังมีชีวิต ไม่ใช่เพราะมีใครนับจังหวะแทน ไม่ใช่เพราะสวนเรียก ฉันชงชาร้อนหนึ่งแก้ว ไอกรุ่นลอยขึ้นเหมือนหมอกเดิม แต่หมอกของฉัน ฉากของฉัน เรื่องของฉัน แอลมันจบเมื่อฉันยิ้มพอใจให้กับความทรงจำนั้นเอง ฉันเหลือบมองออกไปที่สวนอีกครั้งผ่านหน้าต่าง สวนชุ่มน้ำ เขียวเข้ม เหมือนภาพนิทานที่ถูกหยุดไว้พอดีอย่างอบอุ่น ไม่มีเสียงเรียก ไม่มีเงา ไม่มีความลับที่ต้องกลัวต่อ เหลือแค่เรื่องเล่าที่เกิดขึ้นได้เพราะฝน และจบลงได้เพราะใจของฉันที่ยอมรับว่ามันเคยเกิดจริง แสงแดดส่องผ่านหยดน้ำที่ค้างบนดอกไม้เป็นประกายอีกครั้ง ประกายธรรมดา ประกายที่ไม่ต้องตีความ ประกายที่ทำให้คนคนหนึ่งรู้สึกขอบคุณแทนความกลัว ฉันกระซิบเบาๆ ขอบใจนะ ไม่ใช่กับใคร แต่กับสวน กับฝน กับเช้า ที่พาเรื่องทั้งหมดมาฝาก และพามันจากไปอย่างงดงามไม่ดึงรั้งชีวิตฉันไว้ แล้วฉันปล่อยให้สวนได้เป็นสวนของมันต่อไป เงียบ สวย และพร้อมเล่าเรื่องใหม่ให้กับสายฝนอีกครั้ง โดยไม่จำเป็นต้องมีฉันยืนอยู่กลางตำนานนั้นอีกเลย